วงศ์พรครับเชิญครับผม
ครับขอบคุณครับท่านอบต.เสเหลียวครับ ครับคนนี้ก็เป็นมวยคู่เอกผู้นำรายการครับศึก ต้นกล้ามวยไทยครับวันแทนคุณมหากุศลครับ วันนี้ไปกลับที่ 6,000 ครับเอา5 ยกต่อย2พัก2 นาทีครับ แล้วก็จัดเป็นสุดยอดไอเอสนะครับเป็นคู่เอกผู้นำรายการคืนนี้ครับ มุมแดงนี่ก็แหมชื่อน่าทานเหลือเกินครับนี่รีโอนะครับแหมช่วงสงกรานต์นี่ขายได้หลายหลาย
โอ้ขายดีครับลีโอ
ขายดีครับแม่รีโอเนี่ย
ส่วนสรรพคุณก็แล้วแต่คนที่กินเข้าไปดื่มเข้าไป ส่วนลูกน้องมดเทิดชัยนี่ก็รู้สรรพคุณดีเลย <laughs> ว่าเหล้าสุรินทร์นี่ไม่เหมือนกับเหล้าศรีสะเกษ ว่างหาง กองออกยอกอยู่ใต้ห้างบักจ้า
ครับ
ลองมือที่กับเหล้าสุรินทร์ <laughs> พ่อเด้ออบตเด้อเดี๋ยวผมอยากกองออกยอกคือเพื่อนนี่ให้ครับรถอยู่
เอาพวกเราท่านอบตเฉลียวได้กี่ถือเด็กๆไม่กี่ถือ ขอบคุณนะครับเสียวิชาหกล้อคอนส่งขอบคุณท่านอบตเฉลียวขอบคุณพี่น้องบ้าน
ครับพี่น้องเป็นทีมงานผู้บรรยายครับสุดยอดป่ะครับนี่
อาเพื่อนนะครับ
<laughs> ทั้งหลายเขากินเหล่าลี่ เหล่าสีครับแต่ทีมงานผู้บรรยายครับกินตาตะกีฬาครับ บรันดีไทยบรันดีสุรินทร์ <laughs> นอกปาเดีย อยู่พัทยานี่ใส่มะนาวใส่สไป ปั้นเข้าไปนี่แก้วละ500นะครับพี่น้องครับ
เป็นผู้สุดท้ายนะครับในวันกับเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ 9 พฤษภาคมนะครับ บ้านหนองลุงตำบลตาเกียรติครับอุทุมพรพิสัยครับพี่น้องก็ ติดตามครับไม่ว่าจะเป็นสื่อวิทยุสื่อทางเฟซทางไลน์นะครับ มาดูกับยกที่หนึ่งครับ แดงนี่รีโอนะครับน้ำเงินเดชทัพทีมทอง คนนี้ก็ ลงตัวกันที่ 6,000 ครับ ก็ถือว่าเป็นสุดยอดมวยเด็กคู่นี้นะครับ เป็นสุดยอดมวยเด็ก วันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องแฟนบัตรมวยครับขอบคุณ เสี่ยวิชาหกล้อขนส่งครับเรียกใช้ทีมงานเวทีมวยศรีนครลำดวนนะครับขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านสบตเฉลียว ขอบคุณพี่น้องบ้านอาเภอนะครับ เดินทางมาถึงก็ได้รับประทานอาหารอร่อยนะครับก็กราบขอบพระคุณครับต้อนรับทีมงานผู้บรรยายเป็นอย่างดี นะครับไม่ว่าผม หมูภูทรลูกภูทรครับบอสเทิดชัยศรีนครลำดวนนะครับขอบคุณครับให้ท่านมีแต่ความสุขครับร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับ ยกที่หนึ่งครับ เป็นมวยเด็กครับ เด็กแต่ว่าเล็กดีแต่รถโตนะครับ แดงนี้ก็รีโอครับน้ำเงินทับทิมทอง
ลีโอนี่ก็ลูกน้องของโปรโมเตอร์ครับลูกศิษย์ของเสี่ยพิชาหกล้อขนส่ง
ครับ
ส่วนน้ำเงินนี่ก็ลูกน้องของป๋านุธนวัฒน์นะครับโนนรายการ บ้านสามขา นะครับโนนคูณ พร้อมด้วยสารวัตรเดชครับวันนี้นำทัพ 6,000 บาทครับดูว่าจะอยู่ฝั่ง สุรินทร์หรือว่าศรีสะเกษครับเป็นแฟนต้องลุ้น สมบัติเหล็กดีผู้ชี้ขาดครับ ถือว่าเป็นคู่เอกเล็กนะครับหมดยก
จากกันไปไหนครับดูมวยตั้งแต่ตีหนึ่งแล้วขอบคุณพ่อค้าแม่ขายด้วยนะครับ แต่กลับมา ตกอยู่ <laughs> ซอยเก็บขยะ คนละนิดละน้อยก็แล้วแต่ นะครับ
เกมยกสองนะครับ แล้วก็ข่าวจากทางไลน์นะครับ นี่ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตในช่วงสงกรานต์นะครับ ตั้งแต่วันที่10ถึง13นะครับ เมาแล้วเถียงเมียนี่16รายนะครับ หนีเมียมาเที่ยวนี่7ราย
ครับ
จีบสาวอื่น9ราย ปะแป้งสาวอื่นอีก30ราย แล้วก็อื่นๆ2รายนะครับโอ้เยอะจริงๆ
ครับ <laughs> โอ้ยอดปี62เลยครับ
ยอดปี62เขาส่งมาทางไลน์นะครับ
ครับ แล้วอุบัติเหตุเท่าไหร่ครับอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุไม่มีครับ
โอ้ก็ดีครับดีนะครับ
ตัวนี้เป็นฆาตกรรมล้วนๆ
ช่วงปี62ที่ก็ให้การร่วมมือกับทางการเป็นอย่างดีครับเมาไม่ขับนะครับ
ยกสองความมันครับเอามัน แดงนี่วิชาหกล้อครับคู่ปรับของเจ้านู่นแหละเพชรบ้านโคกเจอกันทีไรเนี่ยได้เสียครับแต่ตอนนี้เจ้าลีโอนี่ยังไม่โตนะ
ครับ
เพชรบ้านโคกนั่นก็ไปนู่นแหละ35 36แล้ว
ครับ
น้ำหนัก ส่วนเจ้าลีโอก็อยู่คงจะไม่เกิน33
32 33ครับไม่เกิน34เด็กแคะครับ
ยังขนาดขวดนี่เท่าเดิมครับ
ยกสองครับทำได้ทำครับออกได้ออกครับ
วันนี้บอสเชิดชัยนี่เป็นทางผ่านของเงินครับ นับเงินมาเป็นล้านแล้ว ตั้งแต่สงกรานต์มานี้
ครับหลายล้านแล้วครับหลายล้านแล้ว
แต่ถ้าหัก10%นี่ก็ได้เยอะเลยละ แต่นี่มีเงินขาดก็มีแต่รับผิดชอบ มีแต่จะขาดทุนไปหน้านะครับ
แข้งซ้ายครับทางด้านของทับทิมทองครับ ศอกขวาคืนครับทางด้านของ รีโอ ยกสองครับ ถือว่าปีใหม่ไทยสงกรานต์ครับผ่านไปแล้วนะครับก็ หลายๆสถานที่นะครับไม่ว่าจะเป็นรถน้ำดำหัวครับขอพรครับเล่นสงกรานต์ชุ่มฉ่ำกันนะครับ หมดยก
รายการนี้นี่เขาซาเขาลือครับว่า เสียวิชาหกล้อครับอบตเฉลียวนี่ได้กำไรอื้อครับโอ้ยก็คือซีเมนต่างคือเพิ่นว่านั่นล่ะกำลังละเที่ยวละเกือบเป็นหมื่น <laughs> เลี้ยงลูกน้องครับเลี้ยงลูกน้องดี กินดีอยู่ดีย่อมสมองดีเอาเชิญบรรยาย ศาสนาครับผมอบตลุงอบตเชิญครับผม
ครับขอบคุณครับเดินทางถึงยกที่3ครับ ยก3ครับปีมาครับขอบคุณครับเครื่องเสียงดีๆนะครับเวทีเด่นๆครับ ยก3ครับ 6,000 ครับยกนี้ต้องออกต้องเอานะครับ น้ำหนักอาวุธนี่ก็ยังไม่เต็มกิโลสกรูซ้ายครับทางด้านของ ทัพทิมทอง เป็นมวยเด็กครับ ขยับเดินชนแล้วครับทางด้านของทัพทิมทองครับ ถือว่าเป็นมวยเด็กเด่นขวาขึ้นครับทางด้านของลีโอ เกมเปิดนะครับสงครามเข่า ถือว่าเหลี่ยมทันกันแล้วครับ จิ้มขวาครับทางด้านของทัพทิมทอง แทงขวาครับทัพทิมทอง ขวาขึ้นครับทางด้านของลีโอ โดยจังหวะแทงโอ้ยจิ้มซ้ายดอกนี้ครับทับทิมทอง ดูลูกหนักดูลูกชัดเจนแทงขวาขึ้นครับลีโอเดินชนครับทับทิมทอง แทงขวาขึ้นครับลีโอ ทักษณะเข่า
คู่นี้ ของดีด้วยกันทั้งคู่ครับเอกเล็กโอ้โหยัดมา
เอาแล้วครับยัดไส้
ของป่าจากนนคูณมาแล้วเอาคืนครับลีโอ นี่แข้งขวาครับทับทิมทองไม่สนก็เอาสาดด้วยแข้งขวามาเหมือนกัน นี่วันเสาร์ที่ผ่านมาก็เจ้าจักรพงศ์ครับ ก็ชนะนะครับมวยรอบแหมสบายครับ ลูกศิษย์ของป๋านุครับเพชรพลายงามหรือว่าจักรพงศ์ศิษย์ป๋านุ นี่วันนี้ลุ้นทับทิมทองครับ ไม่สนเลยครับเดินชนเลยครับไม่กลัวเจ้าทีมครับ 6,000 ครับคู่นี้ นี่แทงขวาครับ หมดยกที่3นะครับ
ครับ
พบกับโฆษณาดีจากบอสเชิดชัย
ก็แจ้งให้พี่น้อง
สินค้าเสียจันทร์6 ล้อ
ครับ ของคู่เอกผู้ส่งแขกครับสุดแดงรีโอน้ำเงินทับ มาดูการเปิดเกมยกที่ 4แดงนี่รีโอ น้ำเงินนี่ก็ทับทิมทอง ยกนี้แต่ของจริงครับ 6,000 ครับ สุดยอดมวยเด็กสุดยอดมวยเด็กครับ เดินชนครับทางด้านของ ทับทิมทองเดินซ้ายครับทับทิมทอง ซ้ายคืนเหมือนกันครับลีโอ ซ้ายครับลีโอขวาทับทิมทอง เป็นเกมที่ เป็นเกมในนะครับเป็นเกมที่สนุกครับ
ยกสี่มีอะไรก็ขนใส่กันแล้ว ทั้งโต้แข้งซ้ายต้องคืนด้วยมันครับทับทิมทองเอายัดขวา
เอา
เสียบซ้ายคืนลีโอขวามาซ้ายขวา เอา
นี่นะครับเรียกนักสู้เอา
สารวัตรเดชติวเข้มฝั่งมุมน้ำเงิน ยัดขวาตั้งกำแพงคาครับลีโอ
แทงคาเตะคาครับทางด้านของลีโอ
ใครหมดเป็นเรื่องเลยครับแพ้ครับ แทงซ้ายครับทับทิมทองเอาปีบครับ เหลี่ยมนี้ของลีโอ เอา แทงซ้ายครับมาคืน
เอา
ขยับ เสียบมาเช่นกัน
ซ้ายขาครับเอา
เสียบขวาอีกแล้ว
เอาแบบแทงแล้วก็คาครับ แทงให้ดูครับ ยกสี่ครับแทงขวาครับโอเอา
แทงขวาครับอ้าวศอกของทับทิมทองขวางครับแทงขวาครับ เอาฟันครับเสียบซ้ายคืน ชนเลยครับชนเลยครับ สุรินทร์กับศรีสะเกษ
หมดยก็
ก ถือว่าเป็น ดินแดนอีสานใต้ด้วยกันทั้งคู่ครับ
ครับ พักผ่อน ยกที่ 5ยกสุดท้ายครับ แดงครับลิโอวิชาหกล้อขนส่งครับน้ำเงินทับทิมทองศิษย์ป๋านุครับยกสุดท้ายครับ
3 นาทีสุดท้ายนะครับ 6,000 ครับคู่นี้ของดีด้วยกันทั้งคู่ครับ แทงซ้ายครับลีโอเอาแทงขวามาทับทิมทองเอาขวามาอีกเอายัดซ้ายคืน ซ้ายคืนเหมือนกันครับเอาแยก วิ่งเข้าใส่แล้วครับเอาแทงขวามาลีโอเอาคืนด้วยเข่า เอาเข่าและเข่าตั้งกำแพงคา 6,000 บาทครับ เด้งซ้ายครับทับทิมทองตามด้วยขวา แทงขวามาอีกลีโอเอาถอยมา ยัดซ้าย โอปิ่นเกล้ากลับหรือยังโอปิ่นเกล้า บอสเชิดชัยบอกว่าไม่แน่อาจจะเจอกับชายนิดนัดเปิดสนามนะโอปิ่นเกล้านะ29 พฤษภาคม ที่บ้านหนองลุงตำบลตะเกียบอุทุมพรเอา
ยกสุดท้ายครับ หมดยกสุดท้ายนะครับ รอสักครู่นะครับ
รอผลอย่างเป็นทางการนะครับ ไปที่ใบสุดท้าย ชูมือให้กับ มุมแดง
ครับ
ลีโอวิชาหกล้อขนส่งเป็นฝ่ายเฉือนชนะคะแนนทับทิมทองศิษย์ป๋านุ
ครับ สำหรับค่ำคืนนี้ครับให้พี่น้องครับเดินทางกลับด้วยความสวัสดิ์